เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ครับ
วันนี้ผมมีเจลกำจัดสนิมให้ลอง เอาไปเลยนี่ เคอร์นิคเคอร์นิค
อืม
นี่เขาบอกว่ากำจัดสนิมแล้วก็สามารถเคลือบได้นะตัวเนี้ย
อืม
หยดง่ายๆทุกคนนี่ บีบหยดไปเลยครับ
อืม
อันนี้ต้องบอกว่าไม่ต้องใช้ถุงมือก็ได้นะเพราะว่ามันไม่ไม่มีแบบระคายเคืองต่อผิวนะครับตัวนี้ ถูๆแบบนี้เลย ใช้งานง่ายสะดวกสบายทุกคนแค่บีบนะ นี่ นี่เราขัดแล้วทุกคนแล้วเราลองใช้ผ้าแห้งเช็ดดู
เออขาวเว้ย
วิ เงาอะ
เงาเงาเงานี่ไงขาวจังเลย ว้า
วิ
นี่
ไม่
Wow.
นี่
จกตาเลยทุกคนดูดิ
อืม
เฮ้ยเงาจริง
เงาแวบเลย
เป็นไงแจ๋วไหมครับเตี้ย
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
มีตัวอื่นตรงไหนไหมครับที่พอเป็นสนิมอันนี้เขาก็ช่วยได้นะครับ
อืม
ไหนๆเตี้ยลองดูตรงเป็นสนิม สนิมตรงไหนตรงไหนนี่อันนี้เป็นเครื่องยนต์อีซูซุนะครับทุกคนนี่เราลองแบบนี้ให้เห็นเลยนี่ครับลองจิ้มตรงนี้ บีบไม่ง่ายครับแค่นี้ครับ อ่านะฮะแล้วก็ถูนะฮะ ก็ใช้ผ้าต้องบอกว่าเคอร์นิกนะครับเขา สะดวกสบายในการใช้งานนะครับตัวนี้นะครับ ไม่ต้องใส่ถุงมือก็สามารถ สัมผัสตัวเจลได้นะครับตัวนี้มันไม่มี ผลอันตรายต่อผิวเรานะครับทุกคนนี่ใช้ง่ายๆครับนี่ครับถูแบบนี้ครับมันก็จะ เงาวาวขึ้นมานะครับตัวเจลเคอร์นิกนะครับก็เป็นเนื้อเจลใสนะครับทุกคน ตัวนี้สะดวกสบายในการใช้งานมากนะครับประหยัดเวลาไม่ฟุ้งกระจายนะครับไม่มีสารก่อมะเร็งด้วยนะครับตัวนี้ครับท้าให้ลองครับ กระทัดรัดมากครับ สนิมหายไม่ทำลายผิวถ้าสนใจสั่งซื้อสินค้าตัวนี้นะครับจิ้มได้ที่ลิงก์ Lazada Shopee ใต้โพสต์นี้เลยครับทุกคน